สวัสดีค่ะครับ คุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยายทุกท่าน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทานโยเกิร์ตที่ใครๆก็ว่าดีต่อสุขภาพ แต่พอกินแล้วท้องไส้กลับไม่สบาย ท้องอืด อึดอัด คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกนะครับ จริงๆแล้วโยเกิร์ตที่ทานผิดวิธีอาจเป็นต้นเหตุของอาการเหล่านี้ในคนไทยวัย หกสิบ บวก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะครับ นี่คือเรื่องใหญ่ที่หลายคนมองข้ามนะคะครับ ในฐานะที่หมอดูแลสุขภาพผู้สูงอายุมานาน หมอบอกเลยว่าโยเกิร์ตมีประโยชน์มหาศาลค่ะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่วิธีการทานของเราต่างหากค่ะครับ โยเกิร์ตนะอ่อนไหวมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะครับ วันนี้หมอจะมาบอก สาม อาหารที่คุณไม่ควรทานคู่กับโยเกิร์ตและอีก สาม อาหารที่เข้ากันได้ดี เพื่อให้ท้องไส้สบายได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ ครับ และท้ายคลิปนี้ หมอมีเคล็ดลับที่อาจช่วยชีวิตคุณได้เลยนะครับ ก่อนอื่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านไหนที่เคยประสบปัญหาแบบนี้ ลองคอมเมนต์ เคยค่ะครับ ข้างล่างนี้หน่อยนะคะครับ เพื่อบอกหมอว่าคุณเข้าใจ และบอกคนอื่นๆว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยว เอาล่ะค่ะครับ เรามาเริ่มกันเลย หัวข้อหลักหนึ่ง อาหารที่ไม่ควรผสมกับโยเกิร์ต อีก ผลไม้ โดยเฉพาะรสเปรี้ยวและตระกูลแตง คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายหลายคนคงจะคุ้นเคยกับการทานโยเกิร์ตคู่กับผลไม้ใช่ไหมคะครับ บางทีก็ซื้อแบบผสมสำเร็จรูปมาเลย หรือซื้อโยเกิร์ตสผลไม้มาทานง่ายๆ แต่หมอบอกเลยนะคะครับว่านี่คือข้อผิดพลาดใหญ่ หลวงที่คนสูงวัยหลายคนพลาดไป โดยไม่รู้ตัวค่ะครับ เราคิดว่าทานผลไม้กับโยเกิร์ตแล้วดี แต่บางครั้งมันกลับเป็นดาบสองคมค่ะครับ กรดในผลไม้รสเปรี้ยวจัดอย่างส้ม ส้มโอ สับปะรด หรือแม้แต่เบอร์รี่บางชนิดจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนนมในโยเกิร์ตโดยตรงเลยนะคะครับ ผลที่ตามมาคือโยเกิร์ตจะจับตัวเป็นก้อนแข็งๆเหมือนนมบูดเลยค่ะครับ คุณลองนึกภาพสิคะครับว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในกระเพาะอาหารเรา ซึ่งเป็นอวัยวะที่บอบบางลงตามวัย การย่อยอาหารที่จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ มันจะยากลำบากขนาดไหน มันจะไปขัดขวางการทำงานของระบบย่อย ทำให้ท้องของเราทำงานหนักเกินไปค่ะครับ ยิ่งเราอายุมากขึ้น กระเพาะอาหารของเราก็ผลิตน้ำย่อยได้น้อยลง ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง การที่ต้องมาย่อยอาหารที่จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ มันยิ่งหนักสำหรับท้องเราเข้าไปใหญ่เลยนะคะครับ ทีนี้มาดูผลไม้ตระกูลแตงอย่างแตงโม แคนตาลูป ฮันนี่ดิวกันบ้าง ผลไม้เหล่านี้เป็นผลไม้ที่ย่อยเร็วมากๆครับ แต่โยเกิร์ตมีไขมันและโปรตีน ทำให้ย่อยช้ากว่า พอคุณทานคู่กัน ผลไม้ที่ย่อยเร็วกว่า ก็จะไปอออยู่ข้างหลังโยเกิร์ตที่ยังย่อยไม่เสร็จค่ะครับ ตรงนี้นี่แหละค่ะครับ ที่ทำให้เกิดการหมักหมมในลำไส้ เกิดแก๊สมากมาย ลมเต็มท้อง ไม่สบายตัว บางทีก็ท้องเสียตามมาได้เลยนะคะครับ คุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยาย คนไหนที่กินโยเกิร์ตกับผลไม้เหล่านี้แล้ว รู้สึกท้องอืด มีลมในท้องหรือบางทีก็ท้องเสียบ่อยๆนั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ หรือฉันย่อยแบบนี้ไม่ไหวแล้ว มันเป็นการส่งสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะคะครับ นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อพื้นบ้าน หรือสิ่งที่หมอคิดไปเองนะคะครับ แม้แต่ศาสตร์การแพทย์แผนโบราณที่สืบทอดกันมานับพันปีอย่างอายุรเวท ก็ยังเน้นย้ำถึงข้อควรระวังนี้มาตลอดว่าไม่ควรทานผลไม้กับผลิตภัณฑ์นม โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะครับ เพราะร่างกายที่อ่อนแอต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ และจากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลคนไข้มาหลายท่าน อย่างคุณนำนีที่หมอเคยเล่าให้ฟังตอนต้น พอเราลองปรับเปลี่ยนให้ เธอเลิกทานโยเกิร์ตกับส้มโอ อาการคลื่นไส้ ท้องอืดของเธอก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะครับ เห็นไหมครับว่าแค่ปรับนิดเดียว ร่างกายก็ตอบสนองได้ดีขึ้น ทันตาเห็นจริงๆ ดังนั้นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนไหนที่ยังทานโยเกิร์ตกับผลไม้รสเปรี้ยว หรือตระกูลแตงแบบนี้อยู่ต้องหยุดเลยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองค่ะครับ ผลไม้นั้นยังคงดีต่อสุขภาพเสมอค่ะครับ เพียงแต่เราต้องรู้จักเลือกให้ถูกคู่กับโยเกิร์ตเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเลิกทานผลไม้ไปเลยนะคะครับ แทนที่จะทานผลไม้รสเปรี้ยว หรือตระกูลแตงสดๆกับโยเกิร์ต ลองเปลี่ยนมาทานแอปเปิลต้มสุกโรยหยอบเชย ดูสิคะครับ แอปเปิลที่ต้มแล้วจะนุ่มย่อยง่าย อบอุ่นต่อท้องเรากว่าเยอะเลยค่ะครับ เป็นทางเลือกที่ดีกว่ามากค่ะครับ ถ้าเรื่องผลไม้กับโยเกิร์ตนี้ทำให้คุณประหลาดใจ ลองคอมเมนต์คำว่า ว้าว ให้หมอรู้หน่อยนะคะครับ อ่า เนื้อสัตว์หรืออาหารโปรตีนสูง บางคนอาจจะคิดว่าทานโยเกิร์ตคู่กับข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆ หรือสเต็กเนื้อชิ้นโตๆ ตอนเย็นเป็นการเพิ่มโปรตีนให้ร่างกาย คิดว่าตัวเองกำลังดูแลสุขภาพอย่างดีเยี่ยม แต่จริงๆแล้วนี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณรู้สึกแน่นท้อง อึดอัด มีลมในท้องหลังมื้ออาหาร โดยเฉพาะในวัย ห้าสิบ บวกขึ้นไปนะคะครับ โยเกิร์ตเองก็อุดมไปด้วยโปรตีนอยู่แล้วค่ะครับ การเพิ่มแหล่งโปรตีนเข้มข้นอื่นๆ อย่างเนื้อสัตว์ หมู ไก่ ไข่ หรือแม้แต่ปลาเนื้อแน่นๆลงไปอีกในมื้อเดียวกัน จะทำให้กระเพาะอาหารต้องทำงานหนักอย่างมหาศาลในการย่อยโปรตีนปริมาณมากพร้อมๆกันค่ะครับ ลองนึกภาพระบบย่อยอาหารของเราเหมือนเตาถ่านที่ต้องเผาฟืนกองใหญ่ๆในคราวเดียวสิคะครับ มันก็จะลุกไม้ไม่ดีใช่ไหมคะครับ ร่างกายเราก็เหมือนกันค่ะครับ เมื่อโปรตีนจำนวนมากอยู่ในกระเพาะนานเกินไป มันก็จะเริ่มหมักหมม เกิดแก๊สในท้อง ท้องอืด หรือบางทีก็กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายเลยนะครับ และที่แย่กว่านั้นก็คือโปรตีนที่มากเกินไปในมื้อเดียว อาจทำให้แบคทีเรียดีๆที่เราตั้งใจทานเข้าไปในโยเกิร์ต ถูกกดในกระเพาะอาหารที่เราผลิตออกมาจำนวนมากเพื่อย่อยโปรตีนหนักๆนั้น ทำลายไปจนหมดได้เลยนะครับ แทนที่จะได้ประโยชน์จากโปรไบโอติกกลับกลายเป็นว่าเราเสียทั้งเงินและสุขภาพไปฟรีๆค่ะครับ ร่างกายของเราในวัยนี้ไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวแล้วนะคะครับการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้จะช้าลงการย่อยโปรตีนหนักๆจึงเป็นภาระใหญ่หลวงค่ะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนไหนที่ทานข้าวกับเนื้อเยอะๆแล้วปิดท้ายด้วยโยเกิร์ตแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นเฟ้อไม่สบายท้องนั่นแหละค่ะครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าเราทานโปรตีนมากเกินไปในมื้อเดียวร่างกายกำลังพยายามเตือนเรานะคะครับจากการศึกษาและประสบการณ์ที่หมอได้ดูแลคนไข้มาหลายท่านคนไข้หลายคนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนท้องอืดเรื้อรัง หรือมีอาการไม่สบายท้องหลังมื้ออาหารใหญ่ๆมักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเราปรับวิธีการทานโปรตีนให้เหมาะสมขึ้นค่ะครับ การทานโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะต่อมื้อและรู้จักช่วงเวลาที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากทานโยเกิร์ตให้ทานแยกมื้อจะดีกว่านะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆหรือเป็นของว่างที่ท้องเราไม่ได้ทำงานหนักจากการย่อยมื้อใหญ่ๆไปก่อน หน้านั้นค่ะครับร่างกายเราจะได้ดูดซึมประโยชน์จากโยเกิร์ตได้อย่างเต็มที่หรือถ้าจะทานโปรตีนเสริมก็เลือกทานในมื้อที่เบาๆหน่อยค่ะครับไม่ควรทานโปรตีนหนักๆสองอย่างพร้อมกันในมื้อเดียวเลยนะคะครับจำไว้เลยนะคะครับว่า กินให้ถูกเวลาสำคัญไม่แพ้กินอะไรเลยค่ะครับการดูแลระบบย่อยอาหารของเราให้ทำงานได้ราบรื่นคือการรักษาสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะครับถ้าเคล็ดลับเรื่องโปรตีนนี้มีประโยชน์กับคุณลองคอมเมนต์คำว่าเข้าใจแล้วข้างล่างนี้หน่อยนะคะครับสาม อาหารรสจัดหรืออาหารทอด หมอรู้ค่ะครับว่าคนไทยเราเป็นคนชอบอาหารสัดจ้านจัดเต็มทั้งผัดกะเพราเผ็ดจัดพริกแกงหอมฉุยหรือของทอดกรอบๆอย่างไก่ทอดหมูกรอบที่ทานแล้วอร่อยถูกปากชื่นใจ แต่ถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอาอาหารเหล่านี้มาทานคู่กับโยเกิร์ตแล้วก็หมอบอกเลยนะครับว่านั่นแหละครับคือการสร้างภาระให้กระเพาะอาหารอย่างมหาศาลโดยเฉพาะในวัยที่เราต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษค่ะครับ อาหารร้อนจัดอย่างพริกแกงเผ็ดหรือเครื่องเทศต่างๆสามารถระคายเคืองเยื่อบุในกระเพาะอาหารที่บอบบางของเราได้ง่ายเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นโยเกิร์ตตามธรรมชาติมีฤทธิ์เย็นช่วยปรับสมดุลและลดความร้อนในร่างกายแต่พอมาเจออาหารร้อนๆเผ็ดๆหรือทอดกรอบๆที่มีฤทธิ์ร้อนร่างกายเราจะสับสนค่ะครับไม่รู้จะร้อนดีหรือจะเย็นดี ทำให้ระบบย่อยอาหารปั่นป่วนเกิดแก๊สในท้องอึดอัด หรือกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายๆไม่นานหลังจากทานอาหารเลยนะครับส่วนอาหารทอดที่ปรุงด้วยน้ำมันบ่อยๆยิ่งย่อยยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับไขมันหนักๆในอาหารทอดกับโยเกิร์ตที่ย่อยช้าจะทำให้ท้องเราอืดอาดของที่กินเข้าไปก็จะอยู่ในกระเพาะนานกว่าปกติมากค่ะครับ สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้ท้องอืดแน่นท้องแต่บางทีก็อาจนำไปสู่การอักเสบในร่างกายจนรู้สึกปวดข้อหรือข้อตึงได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานช้าลงทำให้การย่อยอาหารประเภทนี้เป็นภาระที่หนักอึ้งมากครับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายคนไหนที่ทานอาหารรสจัดหรือของทอดแล้วรู้สึกท้องอืดไม่สบายตัวหรือปวดข้อหลังอาหารบ่อยๆนั่นแหละค่ะคือสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังพยายามสื่อสารกับเรานะคะครับอย่าปล่อยผ่านไปเฉยๆค่ะครับจากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลคนไข้มาหลายท่านคนไข้หลายคนที่มีอาการท้องอืดเรื้อรังปวดท้องหรือมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารมักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเราแนะนำให้ปรับพฤติกรรมการทานอาหารทอดหรือเผ็ดจัดๆให้เหมาะสมขึ้นค่ะการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะครับดังนั้น ถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายชอบอาหารรสจัดหรือของทอดบ้างเป็นครั้งคราวก็ไม่ผิดอะไรนะคะครับ หมอเข้าใจค่ะครับว่ามันอร่อยแต่แค่ระวังอย่าทานคู่กับโยเกิร์ตในมื้อเดียวกันค่ะครับให้โยเกิร์ตเป็นของว่างเดียวๆหรือทานคู่กับอาหารเบาๆ ที่เข้ากันได้ดีจะดีกว่าค่ะเพื่อให้ร่างกายของเราไม่ต้องทำงานหนักเกินไปนะคะครับ ดูแลท้องของเราให้เหมือนดูแลสมบัติล้ำค่านะคะครับไม่ควรรวมมิตรของแสลงเข้าไว้ด้วยกันในมื้อเดียวค่ะครับท้องเราจะได้สบายตัวและมีสุขภาพที่ดีไปนานๆค่ะ เรื่องนี้อาจจะขัดใจคนชอบทานรสจัดไปบ้าง ลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยสิคะครับว่า จะลองปรับค่ะครับหัวข้อหลัก สอง อาหารที่เข้ากันได้ดีกับโยเกิร์ตยี่ แอปเปิลต้มสุกกับอบเชยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับเราคุยกันไปแล้วนะคะครับว่าแอปเปิลสดอาจไม่เหมาะกับโยเกิร์ตนักในวัยของเราแต่หมออยากจะบอกว่าแอปเปิลต้มสุกกับอบเชยเนี่ยแหละคือคู่แท้ของโยเกิร์ตเลยค่ะครับ เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุขภาพท้องไส้ของเรานะคะครับแอปเปิลเต็มไปด้วยใยอาหารดีๆและเพคตินซึ่งเป็นพรีไบโอติกส์ตามธรรมชาติค่ะครับมันคืออาหารชั้นดีของโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียดีๆในโยเกิร์ตช่วยให้พวกมันเติบโตแข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในลำไส้ของเราค่ะครับ แล้วทำไมต้องต้มสุกเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารทำงานช้าลงแอปเปิลสดที่แข็งย่อยยาก อาจทำให้ท้องอืดค่ะครับการนำแอปเปิลมาต้มจนนิ่มจะช่วยสลายใยอาหารทำให้มันอ่อนโยนขึ้นมากย่อยง่ายไม่สร้างภาระให้กระเพาะอาหารค่ะครับทานอุ่นๆก็ยังช่วยให้ร่างกายรู้สึกสบาย อบอุ่นต่อท้องของเราด้วยนะคะครับส่วนอบเชยก็ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้นแถมยังช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะครับสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในวัยนี้ค่ะครับการทานแอปเปิลต้มสุกกับอบเชยคู่กับโยเกิร์ตจะช่วยให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรู้สึกสบายท้องไม่มีลมในท้องและยังช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติด้วยค่ะครับการผสมผสานที่ลงตัวแบบนี้ได้รับการยอมรับและใช้กันมานานในหลายวัฒนธรรมเพื่อช่วยเรื่องการย่อยอาหารนะคะครับจากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลคนไข้หลายท่าน คนไข้บอกว่ารู้สึกดีขึ้นมากหลังจากปรับมาทานเมนูนี้ค่ะครับ วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวค่ะครับปอกแอปเปิลหั่นชิ้นต้มกับน้ำนิดหน่อยจนนิ่มโรยอบเชยเล็กน้อยปล่อยให้อุ่นแล้วนำไปคนกับโยเกิร์ตสดธรรมชาติทานเป็นอาหารเช้าของว่างหรือของหวานได้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะครับรับรองว่าท้องของคุณจะขอบคุณเมนูนี้แน่นอนค่ะครับใครอยากลองทำเมนูนี้บ้างค่ะครับลองคอมเมนต์จะลองทำค่ะครับหน่อยนะคะครับอ่า กล้วยหอมสุก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะครับอีกหนึ่งเพื่อนแท้ของโยเกิร์ตที่ทั้งหาง่ายราคาไม่แพงและอร่อยถูกใจคนไทยหลายคนนั่นก็คือกล้วยหอมสุกค่ะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายสะดวกสบายเหมาะกับทุกวันเลยนะคะครับกล้วยหอมสุกมีใยอาหารดีๆเยอะแยะโดยเฉพาะเพคตินช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติป้องกันท้องผูกที่มักเกิดขึ้นในวัยของเราค่ะครับ นอกจากนี้กล้วยหอมยังให้พลังงานอย่างสม่ำเสมอเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับลำไส้ที่บอบบางและระบบย่อยอาหารที่อาจไม่ทำงานได้ดีเหมือนเมื่อก่อนค่ะครับ เมื่อกล้วยหอมสุกมาผสมกับโยเกิร์ตมันจะช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดของโยเกิร์ตทำให้นุ่มนวลลงท้องไส้สบายขึ้นและยังให้รสหวานตามธรรมชาติไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มเลยค่ะครับแถมกล้วยหอมยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียมซึ่งสำคัญมากสำหรับสุขภาพหัวใจ กล้ามเนื้อ และช่วยรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติป้องกันตะคริวที่กล้ามเนื้อด้วยนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ทานกล้วยหอมกับโยเกิร์ตเป็นประจำจะรู้สึกอิ่มสบายท้องมีพลังงานตลอดวันไม่เหนื่อยง่ายสดชื่นมีแรงไปทำกิจกรรมต่างๆได้เยอะขึ้นเลยค่ะครับกล้วยหอมเป็นผลไม้ที่หมอแนะนำให้คนไข้สูงอายุทานเป็นประจำอยู่แล้วค่ะครับเพราะมีประโยชน์รอบด้านจริงๆหาง่ายราคาไม่แพงนะคะครับ วิธีทานก็ง่ายแสนง่ายค่ะครับแค่หั่นกล้วยหอมสุกผสมลงในโยเกิร์ตธรรมชาติหรือจะบดให้เข้ากันจนเนียนก็ได้ค่ะครับ ถ้าอยากเพิ่มคุณค่าอาจโรยอบเชยเมล็ดแฟลหรือถั่วต่างๆที่ชอบลงไปเล็กน้อยก็ได้นะคะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้มื้ออาหารเช้าที่สมดุลหรือของว่างที่อร่อยและมีประโยชน์เต็มเปี่ยมแล้วค่ะครับง่ายสะดวกมีประโยชน์ลองทานเป็นประจำทุกวันนะคะครับใครชอบทานกล้วยหอมกับโยเกิร์ตอยู่แล้วบ้างค่ะครับคอมเมนต์ชอบมากให้หมอรู้หน่อยนะคะครับสัน เมล็ดแฟลกบดหรือเมล็ดเจีย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะครับเมล็ดเล็กๆจิ๋วๆสองชนิดนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะครับแต่หมออยากจะบอกเลยค่ะครับว่าเมล็ดแฟลกบดและเมล็ดเจียคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการขนาดจิ๋วที่จะช่วยให้โยเกิร์ตของคุณมีประโยชน์ยิ่งกว่าเดิม และเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับสุขภาพที่ดีในวัยของเราค่ะ ครับเมล็ดแฟลกอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามซึ่งช่วยลดการอักเสบในลำไส้ของเราค่ะครับการอักเสบในลำไส้สามารถนำไปสู่ปัญหาท้องอืดท้องผูกซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะครับ นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่ละลายน้ำได้ดีทำให้อุจจาระนุ่มลงการขับถ่ายก็จะง่ายขึ้นสบายตัวมากขึ้นค่ะครับ ส่วนเมล็ดเจียเมื่อแช่ในของเหลวจะพองตัวขึ้นเป็นเจลช่วยปลอบประโลมทางเดินอาหารทำให้ระบบขับถ่ายคล่องตัวขึ้นและยังเป็นแหล่งใยอาหารโปรตีนแมกนีเซียมแคลเซียมสูงอีกด้วยนะคะครับสารอาหารเหล่านี้สำคัญต่อพลังงานกล้ามเนื้อและสุขภาพกระดูกของเราค่ะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นการอักเสบในร่างกายและการขับถ่ายที่ไม่ปกติเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเมล็ดเหล่านี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดยตรงเลยค่ะครับ การทานเมล็ดเหล่านี้กับโยเกิร์ตเป็นประจำจะช่วยให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรู้สึกเบาสบายท้องขับถ่ายง่ายขึ้นมีพลังงานดีขึ้นและยังช่วยบำรุงสุขภาพลำไส้หัวใจกระดูกและสมองไปพร้อมๆกันเลยค่ะครับเมล็ดเหล่านี้เป็นที่แนะนำอย่างกว้างขวางในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุค่ะครับเพราะเห็นผลจริงและปลอดภัย วิธีทานก็ง่ายแสนง่ายค่ะครับแค่หนึ่งช้อนโต๊ะของเมล็ดแฟลกซ์บดต้องบดนะคะครับหรือเมล็ดเจียหนึ่งช้อนโต๊ะผสมลงในโยเกิร์ตธรรมชาติหนึ่งถ้วยคนให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้เมล็ดอ่อนตัวลงหรือจะแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะครับแต่รับรองว่าสุขภาพลำไส้หัวใจ กระดูกและสมองของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อย่ารอช้านะคะครับลองเริ่มเลย ใครคิดว่าเมล็ดจิ๋วๆเหล่านี้มีประโยชน์มหาศาลลองคอมเมนต์มีประโยชน์มากให้หมอรู้หน่อยนะครับ สี่ ข้าวโอ๊ตต้มสุกหรือแช่น้ำข้ามคืนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับเหมือนกับแอปเปิลสดนะครับ ข้าวโอ๊ตก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากจริงๆค่ะครับแต่ถ้าทานผิดวิธีก็อาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้เหมือนกันนะครับคุณป้าสมแสที่หมอเคยดูแลก็เคยเล่าว่าเธอเลิกทานข้าวโอ๊ตไปเลยเพราะท้องอืดมาก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นความผิดของข้าวโอ๊ตเลยค่ะครับข้าวโอ๊ตแห้งหรือดิบมีใยอาหารที่ค่อนข้างแข็ง อาจจะยากสำหรับกระเพาะอาหารที่อ่อนแอตามวัยค่ะครับทำให้เกิดอาการท้องอืดมีแก๊สในท้องได้ง่ายๆแต่เมื่อเรานำข้าวโอ๊ตมาต้มสุกหรือแช่น้ำข้ามคืนยาอาหารเหล่านั้นก็จะนิ่มลงอย่างมากค่ะครับเปลี่ยนสภาพเป็นพรีไบโอติกชั้นดีที่ช่วยบำรุงโปรไบโอติกในโยเกิร์ตได้อย่างอ่อนโยนไม่ต่างจากแอปเปิลต้มสุกเลยค่ะครับการย่อยอาหารที่ช้าลงในผู้สูงอายุทำให้เราต้องเลือกอาหารที่อ่อนโยนต่อท้องของเราเป็นพิเศษ การทำให้ข้าวโอ๊ตนิ่มก่อนทานจะช่วยลดภาระการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้ไม่มีลมในท้องไม่แน่นท้อง และยังให้พลังงานที่ สม่ำเสมอแก่ร่างกายของเราตลอดวันด้วยค่ะครับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายที่เคยมีปัญหาท้องอืดกับข้าวโอ๊ตลองปรับวิธีเตรียมดูนะครับ หมอรับรองว่าอาการเหล่านั้นจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และคุณจะได้ประโยชน์จากข้าวโอ๊ตอย่างเต็มที่ค่ะครับอย่างคุณป้าสมศรีพอหมอแนะนำให้เธอเปลี่ยนวิธีทานสองสัปดาห์ต่อมา เธอบอกว่าระบบย่อยดีขึ้นมาก มีพลังงานมากขึ้น และยังรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นด้วยนะครับ วิธีเตรียมก็ง่ายมากค่ะครับ แค่นำข้าวโอ๊ตไปต้มกับน้ำเปล่าหรือนมจนนิ่ม แล้วค่อยคนผสมกับโยเกิร์ตธรรมชาติ หรือจะทำเป็นโอ๊ตข้ามคืนก็ได้ค่ะครับ โดยผสมข้าวโอ๊ตแห้งกับโยเกิร์ตและของเหลวเล็กน้อย แช่ตู้เย็นข้ามคืน ตื่นเช้ามาก็พร้อมทานได้เลย คุณอาจจะเติมอบเชย เมล็ดแฟลกด หรือผลไม้ตุ๋นบางชนิด เพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ปรับเปลี่ยนในห้องครัว สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของคุณได้นะครับ ลองดูนะครับ เราจะรู้ว่าดีจริงใครได้ไอเดียเดียเดียจากเรื่องข้าวโอ๊ตนี้ ลองคอมเมนต์ไอเดียดีมากให้หมอรู้หน่อยนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับ จากคุณนำนีเราเรียนรู้ว่าโยเกิร์ตต้องทานให้ถูกคู่ วันนี้เรารู้แล้วว่าอะไรควรเลี่ยงอะไรที่ทานด้วยกันได้ดี สุขภาพที่ดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะครับ คุณจะปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆเพียงหนึ่งอย่าง ในสัปดาห์นี้คืออะไร คอมเมนต์บอกหมอเลยนะฮะครับ กดไลค์ติดตามช่องและแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยค่ะครับ ขอบคุณมากค่ะครับ